Hi ทุกคน อาเคมาชิเตะโอเมเดโตโกไซมัส ปีใหม่นี้คิดไม่ออกเลยว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดีนะคะ ถ้าเป็นที่ที่เมืองไทย หนาวๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ ต้องไปทันแดนเชียงใหม่ งั้นขอนึกก่อนว่าใครอยู่เชียงใหม่บ้างนะ อืม พี่เก๋ไก๋สตอรี่ ต้องเข้าไปดูแล้วว่า ช่องพี่เก๋ไก๋สตอรี่นั้นพาไปเที่ยวที่ไหนในเชียงใหม่บ้างนะคะ อย่างนี้ต้องเรียกพี่เก๋ไก๋พี่เก๋ไก๋
สวัสดีจ้ะน้องกระต่าย
เก๋ไก๋กระต่ายอยากไปเที่ยวที่เชียงใหม่อะค่ะ ให้พี่เก๋ไก๋พาไปได้ไหมคะว่าที่เชียงใหม่มีที่เที่ยวมีที่กินอะไรบ้างที่อร่อยอร่อยไปกันเลยไหมเอ่ยไป Let's go.
นะ